แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ ยู สวิสฟรัง ยู สวิสฟรังนั้นตลาด มีแรงซื้อเข้ามา เราจึงมองว่าตลาดจะมีโอกาสเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับ swing low แรกนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์หกเจ็ดแปด โซนแนวรับที่สองนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ห้าสี่หนึ่ง โซนแนวรับที่สามนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์สามสี่หก กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยให้ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่ง ที่สอง หรือว่าที่สาม แล้วรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เราจะ buy กลับขึ้นไป เก็บ ที พี ที่โซนแนวต้าน Swing High ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้าสามสาม วาง Stop Loss ไว้ที่โซนแนวรับ Swing Low ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ ยู สวิสฟรัง